สำหรับการค้นหาสิทธิบัตรการใช้ Google หรือเครื่องมือค้นหาอื่นๆ มักจะเป็นการทำงานที่ยากพร้อมทั้งความซับซ้อนและความยากที่ต้องเข้าใจ จึงมักจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษที่มีราคาต้นทุนทำให้คนมักจะหลีกเลี่ยงการค้นหาสิทธิบัตร ซึ่งเป็นปัญหาที่เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดังนั้นจึงเกิดความต้องการในการใช้บริการ AI ที่ง่ายๆทำให้คนได้ค้นหาสิทธิบัตรได้อย่างมีประสิทธิภาพการเข้าสู่บริการนี้ถูกชื่อว่า Perplexity Patents ซึ่งเป็นการใช้ AI ทำให้คนได้ค้นหาสิทธิบัตรได้อย่างง่ายดายตัวอย่างเช่นคุณสามารถพิมพ์ถามว่ามีสิทธิบัตรในเกาะข้อมูล AI ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ภาษาไหม หรือมีสิทธิบัตรในเกาะข้อมูล AI ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ภาษาไหม ตัว AI จะเข้าใจและตอบคำถามด้วยการเปิดเผยข้อมูลสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งให้ความสนใจในการค้นหาสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องคุณสามารถถามต่อได้เลยไม่ต้องเริ่มต้นจากหน้าหลัก พร้อมทั้งได้รับข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และมีความหมายที่ลึกซึ้ง สิ่งที่น่าสนใจคือ Perplexity Patents มีความสามารถในการเข้าใจแนวคิดและความหมายของข้อมูลอย่างลึกซึ้ง จนถึงการค้นหาสิทธิบัตรที่ถูกจดก่อน Prior Art พร้อมทั้งให้แนวทางและลิงก์ตรงไปยังเอกสารอ้างอิงตั้งแต่หลักสิบร้อยรายการ ซึ่งเป็นความสามารถที่มีประโยชน์มาก ๆ สำหรับนักธุรกิจนักวิจัย และนักพัฒนาที่ต้องการค้นหาสิทธิบัตรการค้นหาได้ถึงเอกสารทางวิชาการพื้นที่เก็บซอฟต์แวร์สาธารณะบล็อกวิดีโอ และข้อมูลอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ในการค้นหา ซึ่งช่วยให้คนได้เห็นภาพรวมของนวัตกรรมอย่างครบถ้วนที่สุด ในปัจจุบันการใช้บริการ Perplexity Patents เป็นฟรีสำหรับทุกคน ซึ่งเป็นช่วงทดสอบ Beta ที่มีโอกาสในการค้นหาที่มากกว่า และมีโมเดลที่มีการปรับแต่งมาแล้วทำให้คนได้ค้นหาสิทธิบัตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งได้รับข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และมีความหมายที่ลึกซึ้งทำให้การค้นหาสิทธิบัตรเป็นเรื่องที่ง่ายดายและมีประสิทธิภาพสำหรับทุกคน